สวัสดีค่ะ มื้อนี้ตำขนมจีนค่ะ ขนมจีนกับลูกชิ้นปลาเนาะค่ะเนาะ ลงมือตำกันเลยจ้า ตำพริกค่ะ พริกแห้งค่ะ ตำพริกแห้ง เผ็ดๆ เนาะค่ะเนาะ ใส่กระเทศค่ะ บีบมะนาว ใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่ชูรส น้ำปลา ลูกชิ้นปลา ขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ชี้ไปเรื่อยค่ะ ก็แซ่บบ่จ้ะ ตำขนมจีนลูกชิ้นปลาเสร็จแล้วค่ะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ